สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้เรามาพบกันในคลิป ที่ครูจะสอนเรื่องความยาวส่วนโค้งนะครับ หรือ arc length หลังจากคราวแล้วที่เราเรียนเรื่องการหาปริมาตรของการหมุนเนาะเอาพื้นที่ไปหมุนหาปริมาตร ตอนนี้เราจะมาเรียนความยาวส่วนโค้งในชีตหน้า 144 นะครับ ถ้าครูมีกราฟรูปนี้ ครูอยากจะหาความยาวส่วนโค้งนี้เนี่ยสมการของครูก็คือ y เท่ากับ fx x ของครูตั้งแต่ a ถึง b ครูอยากจะหาความยาวส่วนโค้งนี้ ครูต้องทำยังไงดูนะครับ วิธีการทำครูจะแบ่ง ส่วนโค้งนี้เป็นเส้นตรง เล็กๆจำนวน n เส้นดูตามในหนังสือหน้า 145 ก็ได้ แบ่งเป็น n เส้นยังไง ดูนะครับ ขอขยายดูนิดนึงเนาะ n เส้นยังไง ดูนะครับ เส้นที่ 1 ก็คือ p0 p1 เส้นที่ 2 ก็คือ p1 p2 ไปเรื่อยๆ ถึงเส้นที่ n ก็คือ pn ลบ1จนถึง pn โอเคไหมเส้นที่ k ก็คือ pk ลบ1จนถึง pk เรามาดูเส้นที่ k กันครูขอกลับไปชีตของครูนะครับ มาดูเส้นที่ k กัน เส้นที่ k กันอยู่ตรงนี้เนาะจุดนี้คือจุด xk ลบ1จุดนี้คือจุด xk เนาะครูอยากจะถามว่าความยาวตรงนี้เส้นตรงเนี่ยมันยาวเท่าไหร่เราก็คิดตอนนี้เป็นเส้นตรงนะครับ เราก็คิดดูนะครับ ถ้าเราวาดรูปออกมา มันก็จะได้รูป อันนี้คือ xk xk ลบ1มันจะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้เป็น xk ลบ1ตรงนี้เป็น xk ระยะตรงนี้ในชีตเขาจะเรียกเป็นเดลต้า xk ระยะในแนวแกน y ก็จะเป็นเดลต้า yk เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ก็ใช้พีทาโกรัส เส้นตรงนี้เขาตั้งชื่อเป็นความยาวก็คือ LXK ก็คือพีทาโกรัสก็คือเดลต้า xk กำลังสองบวกเดลต้า yk ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คือความยาวส่วนโค้งและความยาว เส้นตรงณจุด xk ถึง xk ลบ1ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่เส้นครับมี n เส้นเราจะคิดความยาวทั้งหมด เราก็ใส่ซิกมา ซิกมานะครับ นี่คือซิกมา เราก็ใส่ซิกมาไปซิกมาตั้งแต่ k เท่ากับ1ถึง n ถ้าอยากให้มันละเอียดเราทำยังไงนะ อยากให้มันละเอียดเราต้องแบ่ง n เล็กๆ n เล็กๆแสดงว่า n เรา n เยอะๆเดลต้า xk เล็กๆ n เราจะเข้าใกล้ infinity ซิกมาตัวนี้ อันนี้คือเราจะได้ความยาวส่วนโค้งละ แต่ถ้าเราจัดรูปมัน นะครับ เราจัดรูปมันโดยการที่เราเอา เดลต้า xk หารตลอด เดลต้า xk หารตลอดนะเดลต้า xk กำลังสองหารตลอดนะครับเราจะได้เป็นเดลต้า yk เดลต้า xk ทั้งหมดยกกำลังสอง เอาเดลต้า xk กำลังสองหารตลอด ไม่งงเนาะ เดลต้า xk กำลังสองหารตลอดมันหารนะครับหารตลอดแล้วมันทำให้ค่าตัวนี้มันเปลี่ยนเนาะเราต้องเอาเดลต้า xk กำลังสองที่ใส่รูทเนี่ยไปคูณด้วยข้างนอกเลยจะกลายเป็นเดลต้า xk หารตลอดเฉยๆไม่ได้ คือเราต้องคูณแล้วก็หารออกด้วย อันนี้คือตรงนี้นะครับ ต่อไป ลิมิต n เท่ากับ infinity ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น integrate square root 1ลบ delta xk delta yk ก็จะกลายเป็น dy นี่ก็จะเป็น dx อันนี้ก็จะเป็น dx นี่คือความยาวส่วนโค้ง ในทำนองเดียวกัน ถ้าเรา จากเดิมที่เราเอาเดลต้า xk กำลังสองหารแล้วก็คูณ เราก็เปลี่ยนเอาเป็นเดลต้า yk กำลังสองหารแล้วก็คูณเราจะได้อันนี้เหมือนกัน งั้นสูตรเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือความยาวส่วนโค้ง โทษทีนี่เป็น dy นะครับสองสูตรนี้จะต่างกันนะ สูตรนี้สูตรบนใช้ก็ต่อเมื่อเราแบ่งทางด้านแกน x สูตรนี้ใช้ก็ต่อเมื่อเราแบ่งทางด้านแกน y เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้นะครับ ทุกคนไปที่ตัวอย่าง 3.10.1 3.10.1 3.10.1 จงหาความยาวส่วนโค้งของใคร y เท่ากับ4ลบ x ยกกำลัง2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2 x จาก1ถึง x เป็น8โจทย์คือตัวนี้เนาะเราก็มา ดูนะครับว่าเราจะใช้สูตร dx หรือ dy เราจะใช้สูตรไหน dx หรือ dy เราก็ดูว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงคือ x หรือ y สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงคือ x หรือ y นะครับ สิ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือ x เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สูตรที่มันเป็น dx ก็คือ integrate a ถึง b square root 1บวก dy by dx กำลัง2คูณกับ dx ในสูตรนี้เราจะต้องหา dy by dx ก่อน diff dy by dx diff โจทย์นะครับ diff ออกมาแล้ว3ส่วน2 4ลบ x กำลัง2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2 diff ไส้ออกมาได้ลบ2ส่วน3 x ยกกำลังลบ1ส่วน3ซึ่งถ้าเราจัดรูปเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับยังแจกเข้าไปข้างในไม่ได้นะได้เป็นอย่างนี้อันนี้คือ dy by dx ในสูตรมี dy by dx ยกกำลังสองครูขอยกกำลังสองก่อนนะแล้วค่อยไปแทน dy by dx ยกกำลังสองยกกำลังสองลบตัวนี้ก็จะหายไปละ ตัวนี้ก็จะเหลือกำลังหนึ่งตัวนี้ก็จะเหลือกำลังสองส่วนสามนี่คือยกกำลังสองเสร็จแล้วเราเอาไปแทนในสูตร L เท่ากับ integrate 1ถึง8 square root 1บวกตัวนี้ Dx ไอ้ก้อนนี้คือก้อนที่ครูยกกำลังสองมาเมื่อกี้แล้วนะครับนี่เลข3นะ ต่อไปเรารวมเทอม เราก็จะได้ รวมเทอมนะครับ อันนี้เราก็จะได้เหลือแค่4ง่ายเลย ต่อไปถอดรากก่อนอินทิเกรตนะครับ ได้2อินทิเกรตตัวนี้ อินทิเกรต x กำลังลบ1ส่วน3ได้อะไร x กำลังลบ1ส่วน3บวกอีก1กลายเป็น x กำลัง2ส่วน3หารด้วย2ส่วน3แล้วขอบเขตคือ1ถึง8เลข2นี้ตัดกันไปเนาะ อินทิเกรตออกมาแล้วเราจะได้อินทิเกรตแล้วนะแทนค่านะครับ3 8ยกกำลังลบ2ส่วน3ยกกำลัง2ส่วน3ลบกับ3คูณกับ1ยกกำลัง2ส่วน3คิดเลขออกมาแล้วได้9ไม่งงนะ อันนี้คือ ความยาวส่วนโค้งเราทำตาม dx เพราะว่าเขาให้ x เปลี่ยนจาก1ถึง8ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไป 3.1 3.10.2 ให้หาความยาวส่วนโค้งเหมือนกัน จงหาความยาวส่วนโค้ง ของใคร x เท่ากับ y กำลัง3ส่วน6บวก1ส่วน2 y y เท่ากับ1ส่วน2ถึง y เท่ากับ2สังเกตดูนะครับข้อนี้เขาให้ y มา และอีกอย่างหนึ่งข้อนี้การันตีว่าต้องใช้ dy เพราะเขาให้ y มาไม่พอเขาเขียน x เท่ากับแต่ข้อเมื่อกี้เขาเขียน y เท่ากับดูนะครับหลักการก็ยังเหมือนเดิม วิธีทำ เราก็จะใช้สูตร dx by dy ตรงนี้เป็น dy เราจะ diff x นะครับเทียบกับ y นี่คือสูตรนะ กลับไปดูที่โจทย์ โจทย์คือตัวนี้เนาะ diff มันเทียบกับ dx by dy สิ diff x เทียบกับ y ได้เท่าไหร่3ส่วน6 y กำลัง2ก็คือ1ส่วน2 y กำลัง2อันนี้คือ1ส่วน2 y กำลังลบ1 diff แล้วก็จะได้ ลบ1ส่วน2 y กำลังสอง ดิฟเราจะได้อย่างนี้ หรือใครจะเขียนเป็นลบ1ส่วน2 y กำลังลบ2ก็ไม่ว่ากัน แต่ในสูตรเรามีการยกกำลังสอง ดูนะครับว่าครูยกกำลังสองตัวนี้ยังไง ครูยกกำลังสองนะ ยกกำลังสองครูทำยังไงครับ หน้ากำลังสอง1ส่วน4 y กำลัง4ลบ2หน้าหลัง y กำลังสองตัดกันไป ลบ1ส่วน2บวกหลังกำลังสอง1ส่วน4 y กำลัง4อันนี้คือยกกำลังสองละ dx by dy ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปเอาไปแทนในสูตร L เท่ากับ integrate y จากไหนถึงไหนนะ1ส่วน2ถึง2ใช่ไหม โอเค square root 1บวก ก้อนนี้ แล้วก็ dy รวมเทอมใน square root ก่อน1ส่วน4 y กำลัง4เหมือนเดิม1ลบ1ส่วน2ได้บวก1ส่วน2ตัวนี้เหมือนเดิม ก่อนจะ integrate เราลองดูว่าข้างในเนี่ยมันจัดเป็นยกกำลังสองได้ไหม ข้างในมันจัดเป็นยกกำลังสองได้ยังไงกลับมาคิดนิดนึงเนาะว่าข้างในทำไมคิดยังไงได้อะไรยกกำลังสอง พิจารณาเฉพาะข้างใน square root นะครับ ข้างใน square root มันคืออะไรเอ่ย1ส่วน4 y กำลัง4บวก1ส่วน2บวก1ส่วน4 y กำลัง4อยู่ข้างล่างตัวนี้จะคิดยังไงแล้วก็คิดเราลองดูนะครับ ครูก็พยายามจะคิดเปลี่ยนตัวนี้เป็นกำลังสอง มันก็ได้อย่างนี้กำลังสอง แล้วตัวหลังมันก็ได้อย่างนี้กำลังสอง ใช่ไหม ตัวกลางมันกลายเป็น1ส่วน2ได้ยังไงมันก็คือ2คูณกับตัวนี้ แล้วก็คูณกับตัวหลัง เนื่องจากที่ครูไม่พอนะครูขอเขียนใหม่ เอาใหม่นะ ตัวหน้าคือตัวนี้ยกกำลังสอง ตัวหลังคือ1ส่วน2 y กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง ตัวกลางคืออะไรตัวกลางก็คือ ตัวนี้ คูณกับตัวนี้ แล้วก็มี2อยู่ด้วย นี่คือตัวกลาง หน้าหลังตัวกลาง มันก็คือตัวหน้า บวก ตัวหลัง ทั้งหมดกำลังสอง ก้อนนี้ได้ข้างล่างนี่ อันนี้ต้องคิดนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้น กลับไปที่ในความยาวส่วนโค้งของเรา L เรา จะเท่ากับ อันนี้คือ1ส่วน2นะครับ อินทิเกรต1ส่วน2ถึง2 square root 1ส่วน2 y กำลัง2บวก1ส่วน2 y กำลัง2ตัวนี้ยกกำลัง2 square root กับยกกำลัง2ตัวนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน2 y กำลัง2บวก1ส่วน2 y กำลัง2 dy dy แล้วมันจะได้อะไร อินทิเกรตนะครับ อินทิเกรต y กำลัง2ได้ y กำลัง3ส่วน3ก็เป็นส่วน6อินทิเกรต y กำลังลบ2ได้ y กำลังลบ3ส่วนด้วยลบ3ได้อย่างนี้ ครูคิดเลขผิดไหมเนี่ย ตัวสุดท้าย อ่ะโอเคเนาะ ได้ y กำลังลบ3ส่วนด้วยลบ3นะครับ คิดเลขออกมาละ ครูจะได้33ส่วน16อ่ะนี่คือความยาวส่วนโค้งนะครับ เดี๋ยวจะมาพบกันในคลิปต่อไปในเรื่องระเบียบวิธีเชิงตัวเลขเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ